ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาประจานนะครับ คนหนึ่งนะครับ นี่ฮะเขาหาแลกรหัสนะฮะ รหัสของผมนะฮะ เนี่ยกล้องไม่โฟกัส นี่ฮะ นี่รหัสทาระนะฮะ นี่ฮะ เขาขอแลกนะฮะ นี่ฮะ นี่รหัสของผมเองนะฮะ นี่เวล 2,000นะฮะ นี่ ผมปิดแป๊บนึงนะฮะ ไม่รู้ฮะ นี่ฮะเขาส่งรูปมานะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เขาก็ให้เอารหัสมานะฮะ ผมก็ส่งไปนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วพี่ก็เช็คนะฮะ แล้วอันนี้ผมพิมพ์ผิดนะฮะ แล้วนี่ละอย่างที่เห็นเลยฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเขาก็จะส่งรหัสมานะฮะ แต่เขาเกรียนนะฮะ แล้วก็ด่าผมไปนะ เนี่ยเขาปิดเฟซไปแล้วนะฮะ เนี่ย นี่ โคตรเสียใจเลยฮะ